รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับผม สวัสดีครับ พี่ก้าววรเกียรตินิ่มมากนะครับ รายงานตัวกับน้องๆแล้วนะครับหกโมงยี่สิบแบบนี้เราเจอกันเป็นประจำครับ น้องๆครับ นับต่อจากนี้ไปจับเวลาให้ดีเลย เพราะว่า สิบ นาทีต่อจากนี้นะครับ เป็นการที่น้องๆเนี่ยจะได้ค้นหาตัวเอง นอกจากนั้นเนี่ยยังได้ทำความเข้าใจกับระบบการศึกษาอีกด้วยสำหรับวันอังคารวันนี้เนี่ยมาต่อเนื่องกันนะครับ กับช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยครับซึ่งช่วงนี้นะครับไปพบกับพี่คาร์บอน พี่คนนี้เนี่ยวันนี้เขาจะพาไปทัวร์กันต่อที่วิทยาลัยเพาะช่าง สาขาประติมากรรมไทย แต่ก่อนไปพบกับพี่คาร์บอนนะครับอยู่กับพี่ก้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปอัปเดตข่าวกันครับกับช่วงแอคขับขยับข่าว สำหรับข่าวในช่วงนี้นะครับน้องๆ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเปิดรับตรงครับโครงการผลิตแพทย์เพิ่มกระทรวงศึกษาธิการครับมาดูคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครกันดีกว่าครับน้องๆ เขาเปิดรับนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆทั่วประเทศเลยครับจะอยู่ภูมิลำเนาไหนก็ได้สามารถสมัครได้หมดครับแล้วก็ต้องสำเร็จการศึกษานะครับชั้นม.ปลายหรือว่าเทียบเท่าก็ได้ครับรับสมัครแล้วนะครับน้องๆ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยา สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับ ส่วนช่วงหน้าก็ห้ามพลาดเหมือนกันครับ ความสนุกยังรออยู่ครับกับ Admission ออน Air
นุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
น้องๆครับต่อเนื่องกันจากเมื่อวานนะครับวันนี้ยังอยู่กับพี่คาร์บอนครับหนุ่มน่ารักฟุ้งฟิ้งกุ้งกริ้งไอติมละลายนะครับซึ่งวันนี้พี่คาร์บอนจะพาน้องๆไปทัวร์กันที่สาขาประติมากรรมวิทยาลัยเพาะช่างแม่พี่คาร์บอนสงสัยว่าจะติดใจที่นั่นนะครับมีอะไรให้น่าติดใจและก็ติดตามเอาเป็นว่าไปดูกันเลย
ที่นี่แหละครับน้องๆพี่ควันว่าใช่สาขาประติมากรรมไทยแน่แต่ว่ายังไม่มั่นใจเลยว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็ยังหาพี่ไกด์ไม่เจอเลยครับเราต้องมาถามพี่ๆเขาว่าที่นี่มีพี่ไกด์ที่ชื่อบอยหรือเปล่านะครับเราลองมาถามกันขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ในนี้มีใครชื่อบอยไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ ทำไงดีเนี่ย คนนี้คนนี้ชื่อบอลใช่ไหมครับ ช่วยแนะนำตัวให้น้องรู้จักหน่อยครับว่าชื่ออะไร
อ๋อสวัสดีครับผมบอลครับ
อย่างที่ได้สัญญาไว้ว่าเมื่อวานเราได้ไปทัวร์จิตรกรรมไทยเดี๋ยววันนี้เรามาประติมากรรมไทยครับเดี๋ยววันนี้พี่บอลอาสาเป็นไกด์พาพี่คาร์บอนไปใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ได้ข่าวมาว่าพี่บอลเขามีดีกรีด้วยนะได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ก็ล่าสุดก็ได้รางวัลปูนปั้นนะครับเป็นระดับเยาวชนครับได้รองชนะเลิศระดับสองหรือก็พูดง่ายๆคือที่สามก็ที่สองมีสองตำแหน่ง
ครับ
ครับผม
ของประเทศเลยใช่ไหมครับโอ้โหแสดงว่าอยู่ที่นี่ก็มีผลงานเยอะเลยสิ
ครับผม ก็พอมีบ้างครับ
โอ้อยากเห็นแล้วครับ
โอเคครับ
งั้นพาพาไปทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
พอได้ครับผม
งั้นเราไปกันเลยครับผมไปเลย
ภาพพวกนี้นะครับก็คือเราจะลอกแบบจากงานจิตรกรรมคือการจะเป็นการปั้น
ครับ
figure มากขึ้น figure ก็คือแบบตัวสัดส่วนของมนุษย์ครับเหมือน anatomy แต่ว่าเราจะเป็นการตัดทอนให้มันเรียบลงเพราะว่ามันเป็นความงามแบบอุดมคติ
ครับ อ๋อครับ
ไม่ใช่แบบ realistic
อันนี้ก็ยังเป็นดินน้ำมันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับดินน้ำมันปั้นติดทีละตัวครับเราจะเป็นการปั้นติดแกะสลักก็จะถ้าแกะสลักก็จะเป็นในร่องของลักษณะงานแบบนี้ครับแกะสลัก
ครับ พี่บอลครับและผลงานชิ้นนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นประติมากรรมแบบลอยตัวครับผม
ครับอันนี้เป็นรูปของเรื่องราวอะไรครับ
ของรามเกียรติ์ครับจะเป็นตอนที่ทศกัณฐ์สู้กับกุเปรัน
เปรัน
ครับเพื่อแย่งราชรถ
เห็นงานแบบสวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาว่าจะอาสาขอไปช่วยพี่เขาทำนะครับไม่รู้ว่าจะพี่เขาจะอนุญาตไหมคือถ้าอยากทำนี่สามารถช่วยพี่ได้ไหมครับ ฮะ
โอเคครับเชิญครับ
งานงานชิ้นนี้พี่ทำมานานหรือยังครับ
ประมาณครึ่งเดือนครับ
ครึ่งเดือนพี่เคยเห็นมันพังภายในวันเดียวภายในวันเดียวไหมครับ
น่าจะวันนี้
ครับส่วนผลงานชิ้นนี้นะครับพี่คาร์บอนครับจะเป็นผลงานของผลงานศิลปานิพนธ์ของรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าต้องเอาให้เป็นเหมือนแนวทางให้รุ่นน้องหรืออะไรประมาณนี้ครับ
ครับอ๋อเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้อง
ใช่ครับผม
ครับผม
พระอ่าองค์นี้ก็คือพระพระโพธิสัตว์วโลกิเตศวรแต่ว่า
ครับ
เราจะสังเกตอย่างง่ายๆก็คือตรงมงกุฎครับยอดมงกุฎครับพี่คาร์บอนกล้องซูมครับกล้องซูมครับจะมี พระปางสมาธิ
ครับ ครับ
ครับจะเป็นสัญลักษณ์หรืออะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะบ่งบอกว่าองค์เนี้ยคือพระโพธิสัตว์
สุดท้ายครับอยากให้พี่ไกด์นะฮะพี่บอลฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากเรียนต่อที่นี่หน่อยครับ
ครับสำหรับสาขาประติมากรรมไทยนะครับจากวิทยาลัยเพาะช่างนะครับของเรามีสาขาที่เปิดได้ที่เดียวในประเทศไทยและของโลกเลยนะครับก็ คือมันถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวเพาะช่างเลยครับที่มีสาขานี้
สุดยอดมากเลยครับพี่บอลจากที่พี่คาร์บอนนะครับได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศข้างในบอกเลยครับว่าวิทยาลัยเพาะช่างอบอุ่นจริงๆครับอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องจริงๆโอ้โหทุกสาขาเลยนะฮะพาพี่คาร์บอนแล้วก็พาน้องๆทัวร์นะครับสำหรับวันนี้ครับเราสองคนก็หมดเวลาแล้วหมดหน้าที่ลงแล้วนะครับพี่คาร์บอนแล้วก็พี่บอลก็ต้องลาน้องๆไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับ สิบ นาทีของเราที่มอบให้แหมสั้นกระชับ แต่ว่าดักจับทุกความฝันของน้องๆ ให้กลายเป็นความจริงได้ใช่ไหมล่ะครับ พรุ่งนี้เนี่ยก็กลับมาเจอกันนะครับ เวลาเดิมนะครับน้องๆหกโมงยี่สิบ แบบนี้ที่นี่ที่เดียว เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Admissions on Air ครับ รายการเดียวที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย